ดินอำพรางอย่างเลือดเย็นค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบไปถึงการโพสต์ Facebook ของ1ใน 5 ทีมสังหารก็คือนางสาวปรียนุชนนวังชัยหรือเปรี้ยว
สวัสดี gamegamergotv นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น
ที่พบพฤติกรรมป่วนเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชื่นชอบตุ๊กตาผีชักกี้ที่มีพฤติกรรมโหดร้าย
PVP นะครับ ก็
รวมไปถึงยังมีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงอีกหลายอย่างที่พบว่าหญิงสาวหน้าตาเหมือนคนนี้มีการใช้ชีวิตอย่างไม่ธรรมดา
จะบอกว่า คนที่ชื่อว่า ช่องนะ
และอาจนำไป
Baby Poi TV Play นะครับก็ได้ท้าผมมานะครับ
สู่เรื่องของการขัดแย้งในเชิงหมวดยาเสพติดพร้อมทั้งนำมาสู่คำสั่งสังหารน้องในครั้งนี้คืบหน้าคดีนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปเจาะลึกกันนะคะ
ให้เล่นเกม นี่เลย
ย้อนกลับไปเป็นข่าวครึกโครมทีเดียวค่ะกับคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มหรือว่านางสาววลิศรากลิ่นจุ้ยสาวคาราโอเกะฆ่าหั่นเป็นสองท่อนยัดถังฝังดินที่อำพรางอยู่ในป่าบ้านโนนสง่าอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นตำรวจพุ่งไปที่ปมชู้สาวค่ะแต่สุดท้ายก็คดีพลิกเมื่อสืบสวนลงลึกไป
เดี๋ยวเราจะมา PVP อ้า
พบว่าปมเชื่อมโยงกับเพื่อนสาวที่อยู่กลุ่มเดียวกันและคาดว่าพัวพันกับเรื่องของการค้ายาเสพติดที่สุดตำรวจได้ขออนุมัติออกหมายจับกลุ่มฆาตกรเป็นผู้ชาย1คนผู้หญิง3คนโดยจับมาได้แล้ว2คนก็คือนางสาวจิรารัตน์พรหมคุณหรือเบนซ์และนายวสินทร์นามตรงซึ่งทั้งคู่ก็แฉว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือค่ะเป็นแค่คนขับรถและพานางสาวปริยนุชนนท์วังชัยหรือเปรี้ยวและนางสาวกวิตาราชดาหรือเอิญซึ่งเป็นผู้ลงมือไปซื้อเลื่อยและถังใส่ศพทั้งคู่ขณะนี้หลบหนีอยู่ในฝั่งประเทศเมียนมาวันนี้ตำรวจได้ขออนุมัติออกหมายจับเพิ่มและมีหญิงสาวที่ชื่อแจ้อีก1คนที่ร่วมในการฆ่าหันศพด้วย
วคนนี้มาแล้ว โอ้ เนี่ย นี่ เรากินสปีดก่อนครับ โอเคละ ไปเลยละ
ล่าสุดตำรวจนำตัวนายทักษิณไปขอขมาแม่ของผู้ตายซึ่งผู้ต้องหายอมรับไม่รู้จัก
แจ๋วเลยละ อุ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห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 ดับไปแล้วโอ้โห
กับเพื่อนที่ชื่อเปรี้ยว
โอ้โหตีไม่ทันเลยนะครับ
ก็ถามว่าเป็นผู้ชายแท้ๆทำไมไม่ห้ามเพื่อนไม่งั้นน้องแอ๋มคงไม่ตาย
ดับแรงมาก จะบอกว่าดับแรงมากเลย อ๋อฮะ เป็นว่าน้อง ขาคือนะครับ เคมันหนักผมนิ้วมันครับ นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ว้าตีไม่โดนวายวายวาย อือหืออือหือ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โถ โอเคเราจะเล่นสัก 4-5 นาทีแล้วกันนะ
พี่สาวของนางสาวปริยนุชหรือเปรี้ยวซึ่งเป็นคู่กรณีโดยตรงกับน้องแอ๋มเปิดใจนะคะว่าหลังน้องสาวก่อเหตุก็ได้โทรศัพท์มาหาเล่าให้ฟังว่าพลาดไปแล้วได้ลงมือฆ่าหันศพเพื่อนเพราะแค้นที่เป็นสายให้ตำรวจมาจับแฟนหนุ่มในคดียาเสพติดทางครอบครัวจึงเกลี้ยกล่อมให้น้องสาวเข้ามอบตัวเพราะหวั่นเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ
ปึ๊บโอ้ย ฮ่าฮ่า โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตีแรงตีแรงตีแรงอยู่นะโอ้โห
พี่พาหนูไปมอบตัวหน่อย บอกหมดค่ะ
วันที่ 29 คือโทรมาหาแล้วแหละบอก
โอ้
หนูอยู่เมียนมาพี่
ทำไมฉันรักกันเลยในกัน
ขอประสานงานตำรวจให้หนูหน่อยชุดดีๆหน่อย
เอาสัก
รับตัวหนูมาเพื่อที่ส่งต่อที่สภ.
เราจะเล่นกันให้หมดเลยแล้วกันนะ
เขาสวนกวาง เพื่อให้เขามั่นใจว่าเขาจะไม่โดน
ชิว
โดนอุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคน เรียบร้อย แต่ถ้าพูดขัดใจแกจะ
ไป ไฟหนึ่งเหรอ
ขึ้นรถหนีไปเลย แล้วก็กลับมา แกโกรธนิดเดียวแกก็มา
เอ๊ะฮะ
แกเป็นคนแบบนั้น
อู้
แกเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว อยากให้เปรี้ยวมอบตัว
โอ้โห
อย่าหนี ติดคุกมันก็ติดอยู่แล้วแหละ
ชิป
ขออย่างเดียวอย่าให้
มันหลบในน้ำอ่ะทุกคน
โดน คำว่าประหาร
อ๋อ
อย่าประหารเลยเพราะว่ามันเพิ่งครั้งแรก มันไม่เคยทำมาก่อนแบบนี้
โอ้โห มันอยู่ในน้ำอ่ะ แหมมันบอใช่อ่ะมันมอใช่อ่ะ อันนี้ไม่เอาอันนี้อ่ะ แล้วเดี๋ยวโอเค
ชื่อของผู้ต้องหาทั้งหมดเจ้าหน้าที่มีการไปขุดคุยถึง Facebook ของแต่ละคนซึ่งพบว่าในจิตสังหารส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นรูปร่างสาวสวยหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะคะโดยเฉพาะตัวนางสาวปริยนุชหรือว่าเปรี้ยวเองนั้นเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามใน
อ้าวเห็นแล้ว
Facebook เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะแต่กลับพบพฤติกรรมที่มีการโพสต์ในแต่ละครั้งนั้นอาจจะไปพัวพันกับเรื่องของคดีลักทรัพย์หลายอย่างรวมไปถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ
โอ้โห
พูดถึงมากเป็นพิเศษกรณีของนางสาวปริยนุชหรือว่าเปรี้ยวซึ่งถูกระบุว่าเป็นมือฆ่าหันศพก็คือพฤติกรรมที่ชื่นชอบในตัวตุ๊กตาแฟชั่น
โอเคก็อาจจะซีเรียสนิดนึงนะครับก็ต้องขอให้ทุกคนนะไปกด
ถึง โพสต์ภาพตุ๊กตาชักเปื้อนเลือดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตุ๊กตานัก
ไล ค์ช่อง ของ
ฆ่าในภาพยนตร์สยองขวัญแค้นฝังหุ่นของต่างประเทศเช่นเดียวกับผู้ต้องหาสาวอีกรายที่มักโพสต์ภาพประกอบข้อความอาฆาตแค้นรุนแรงและยังมีภาพของเปรี้ยวโพสต์การใช้ชีวิตหรูหราในฝั่งเมียนมาใช้สินค้าแบรนด์เนมและโชว์เงินเต็มห้อนๆทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเด็กสาวอายุน้อยทำงานอะไรจึงมีเงินมากมายที่สำคัญยังมีนี่นะคะรอยสักบนแผ่นหลังของเธอที่หลายคนถ้ารู้แล้วอาจจะอึ้งเนื่องจากภาพรอยสักนี้เป็นภาพเกอิชาซึ่งหมายถึงหญิงสาวที่มีอาชีพบริการให้แก่ชายญี่ปุ่นในอดีตน้อยคนนักที่จะกล้าสักรูปนี้บนเรือนร่างเพราะภาพนี้สื่อไปในทางลบ
Baby Poi นะครับ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ เลมอน นี่แหละ รอแล้ว เอาชอบนี้ โอเค กินน้ำ แล้วแป๊บ ยิบไปแล้ว เราจะอ้อมอะ อุ้ย โอเคครับ โอ้ย
ในคืนวันเกิดเหตุเจ้าตัวยังเช็คอินบน Facebook ระบุตำแหน่งที่อยู่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นซึ่งก็เป็นจุดเดียวกับที่พบศพของน้องแอมและยังโพสต์ภาพรถยนต์
ชิป เชี่ย
CRV คันเดียวกับที่ใช้
โอ้ย
ทั้งยังมีการแชร์คลิปภาพที่อ้างว่าเป็นคลิปที่เปรี้ยวกำลัง
ก็สู้เขาไม่ได้เลยนะครับ
ก่อนจะออกไปก่อเหตุด้วยท่าทางคล้ายกับมึนเมาค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นลองเล่นสกายวอลมาดูนะสกายวอล เอ้ยแหลกแหลกแหลกอ่ะ รู้สึกว่าเขาจะทำอะไร ศูนย์ศูนย์ศูนย์เอาเรื่องอะไร
จากข้อมูลนะคะพบว่าหลังก่อเหตุเปรี้ยวเอิญและแจ้พยายามหลบหนีการจับกุมข้ามแดนไปที่ปากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็ไปสมัครงานในร้านคาราโอเกะที่จังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมาซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วค่ะที่กลุ่มผู้ต้องหาจะต้องเดินทางกลับประเทศไทยเพราะว่ายังเป็นด่านแดนจะหมดอายุวันนี้
Yeah โอเคเรามาเล่นสกายวอลก็ดี นะ
หากยังไม่เดินทางกลับจะถูกดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองทันที
เหมือนเซิร์ฟเก่าเลยเหมือนเซิร์ฟใน
และล่าสุดนะคะเพจ Facebook อีจันได้อัปเดตคดีนี้อย่างต่อเนื่องมีการไลฟ์สดผ่านตัวแทนเพจอีจันกับชายคนหนึ่งที่ชื่อเก๋โดยอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะชื่อดังในจังหวัดท่าขี้เหล็กห่างจากชายแดนไทยไปประมาณ 5 กิโลเมตรโดยเจ้าของร้านคาราโอเกะรายนี้อ้างว่าจู่ๆสามสาวติดต่อขอสมัครงานที่ร้านของตนจึงได้ส่งคนขับรถยนต์ฟอร์ดสีขาวไปรับข้ามผ่านแดนมาโดยทำเอกสารอย่างถูกต้องภายหลังพอรู้ว่าสามสาวเป็นผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์ถึงขั้นฆ่าหันศพก่อนหน้าเพียง1
1.15.0 ผมไม่รู้นะว่ามันเหมือนหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไรผมว่า รู้สึกว่าเกาะนี่มันจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ครับ โอเคดูแบบ
ชั่วโมงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไปถึงสามสาวก็หายตัวไปจากร้านแล้วค่ะ
โอ้ยตกใจ โอ้โหนั่นไอคนนั้นมีครับ
ครับ สมัคร
เสีย แน่แน่ มันบ่ใช่มันบ่ใช่
ครับพี่ไปรับคน
บ่ใช่มันบ่ใช่
อ๋อ คือใช้
อ้าวตกเอง โอ้โห เฮ้ยโกง คุณเห็นโปไหม
ทางเจ้าของร้านคาราโอเกะก็ยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้แต่อย่างใดนะคะจากข้อมูลที่มีการซักทอดผู้ต้องหาเล่าว่าเปรี้ยวกับน้องแอมซึ่งเป็นผู้ตายนั้นทำงานอยู่ที่เดียวกันเคยทะเลาะกันหลายเรื่องและที่ทำให้ผู้ก่อเหตุแค้นสุดขีดนั้นอ้างว่าผู้ตายเป็นสายให้กับตำรวจไปจับแฟนของเปรี้ยวจนต้องติดคุกในคดียาเสพติดขณะที่ข้อมูลเชิงลึกระบุว่ามีการหักหลังกันไปมาในเรื่องของการค้ายาเสพติดจนต้องมีการฆ่าตัดตอนขณะที่ตัวน้องแอมเองก็เป็นคนใจแข็งไม่ยอมคนจนถูกโพสต์ด่าหน้าเฟซนะคะว่าปากดีมีข้อมูลว่าในช่วงที่ถูกซ้อมน้องแอมนั้นลั่นคำพูดไว้ว่าซ้อมกันขนาดนี้ถ้าไม่ตายพวกแกต้องตายโดยเชื่อว่าทั้งหมดนั้นอาจจะเป็นชนวนเหตุความโกรธแค้นที่นำไปสู่การสังหารโหดค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย What the fuck
เราก็มีหมายจับนะครับแต่ว่า เราเห็นว่าเบสเนี่ยเขามามอบตัวเอง ส่วนเราก็ให้การเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่บังคับใช้หมายจับแต่ว่าเราก็ต้องเอาตัวไปฝากขัง
รู้สึกว่าแอดมินจะมา แล้วนะครับ ใช่ไหมเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมแอดมิน
ขอให้ศาลออกหมายขังนะครับ
นะครับ
ส่วนการประกันเนี่ยเราก็ไม่คัดค้าน แต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล
ผมก็นึกว่าเขา
ว่า ศาลจะให้ประกันไหมวงเงินเท่าไหร่ก็
โกงที่แท้เขาไม่ได้โกงอะ
เราถือว่าให้ดุลพินิจของศาล
โอ้ย
จากคดีที่เกิดขึ้นหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดกลุ่มวัยรุ่นในปัจจุบันจึงมีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมมากขึ้นหรือไปทำพฤติกรรมหลายอย่างที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำกันรวมถึงสถิติของคดีฆาตกรรมโหดๆเช่นนี้นั้นเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจจิตแพทย์เองเปิดเผยกับทีมข่าวเจาะประเด็น
คนมันเรียนผมว่ะ
Special นะคะว่าสถิติรวมถึงแนวโน้มพฤติกรรมความรุนแรงและคดีความลักษณะนี้อาจจะยังเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วยค่ะจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นเผยว่าทางการแพทย์เรียกกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงและก่อเหตุในลักษณะนี้ว่าพัฒนาการทางด้านจิตใจไม่ปกติซึ่งต้องแยกออกจากกลุ่มผู้ป่วยทางจิตแบบชัดเจนคนเหล่านี้จะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ปัจจัยที่ส่งผลมาจากการเลี้ยงดูของครอบครัวเช่นไม่ได้รับความรักความอบอุ่นทำให้มีพฤติกรรมแข็งกร้าวค่ะ
ไม่โดน เอาดิ เอาดิ
คนที่มีลักษณะเหล่านี้เวลามีปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่มันกระตุ้นให้เกิดอารมณ์
ชิปหายแล้ววะ
เช่นความคับแค้นอะไรทั้งหลายนะครับก็จะ
ว่าวะ เอาปะวะ
ควบคุมตนเองได้ยากนะครับก็จะทำให้สามารถทำอะไรที่มันรุนแรงอันตรายถึงชีวิตได้
ดูเห็นไหม
เกิดความเคยชินชินชาเห็นความรุนแรงเห็นการฆ่ากันทำร้ายกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับก็มีผลต่อความคิดของคนแบบนั้นครับ
ว่าเขามีอะไรกัน
คุณผู้ชมคะจากคดีที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความรุนแรงในสังคมไทยโดยเฉพาะคดีล่าสุดฆ่าหันศพน้องแอมนั้นถือว่าคนร้ายมีพฤติกรรมที่โหดอำมหิตเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งส่วนหนึ่งนอกเหนือไปจากเรื่องของพฤติกรรมการเลียนแบบจากเกมและภาพยนตร์ในปัจจุบันแล้วปัจจัยสำคัญยังหนีไม่พ้นปัญหาซ้ำซากเรื่องเดิมนั่นก็คือชนวนเหตุที่มาจากยาเสพติดค่ะคุณผู้ชมคะสุดท้ายในช่วงของเจาะประเด็น
โอ้ย โอ้ย ครับถึงเวลาพีพีกันแล้ว โอ้ เขาไม่สู้ครับ นะ เจ็ดนาทีผ่านไปนะ
Special วันนี้นะคะมีข้อมูลมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่จะแจ้งข้อมูลสื่อสารหรือมีประเด็นจะให้ทีมข่าวของเราไปเจาะลึกสามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่านทางเพจ
เป็นไง
Facebook ของเจาะประเด็น Special นะคะประเด็นที่ทีมข่าวของเราคัดเลือกมาผู้ที่ส่งข้อมูลเข้ามาจะได้รับสมุดบันทึกจากทางช่อง7 สีไปด้วยวันละ2รางวัลค่ะทั้งหมดคือเจาะประเด็น
เป็น ไง ฮ่า
Special ในวันนี้นะคะช่วงนี้กลับไปที่คุณเหมือนฝันและคุณช่อฟ้าค่ะขอบคุณคุณศรีสุพางค์ค่ะและช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามค่ะเจษฎาจัดมาจะตามชาวบ้านลุยขึ้นเขาที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปเก็บใบชาป่าอายุกว่า100 ปีซึ่งกว่าจะได้ใบชารสเลิศมาต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อยสักครู่กลับมาติดตามพร้อมกับเพชรหอมสงสัยและ7วัน7อย่าง
ใครเก่งมาสกายวอล7มา ครับมีคนท้าครับ มีคนท้าบอกว่าใครเก่งมาสกายวอล7 นะครับ
ผมมีคำถามในใจว่าทำไมเราต้องทุ่มเทมากขนาดนี้
เยอะ
ฟังเสียงนี่มันผิดปกติ อยากรู้ใช่ไหม ตามพี่มา
โอเคซุปหลุดนะครับ
เพราะพระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างถึงความหมั่นเพียรเรียนรู้อย่างเป็นระบบ
เดี๋ยวขอกินน้ำซุปก่อน
นึกถึงส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เป็นแสงไฟที่ไม่มีวันดับเพื่อประโยชน์สุขที่ยั่งยืนของคนไทย
อร่อย
สีทนได้ ชัวร์ทุกซีซั่น
มาเด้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 สกายวอ7สกายวอ7สกายวอ7
หยุดปัญหาทุกซีซั่นไม่เชื่อก็ลองดู
1 2 3 4 5 6มันไม่ใช่6 1 2 3 4 5 6
ว้าว ใหญ่จุใจ ว้าว 13 บาท ว้าวโกปิโก้คอฟฟี่
ไม่ 2ไปดีกว่า นะครับ
ผู้หญิงมีหลายด้าน ไหนจะด้านนี้ หรือด้านนี้ หลายด้านขนาดเนี้ย และเนี่ยดื่มทุกวันนมตราหมีโกโฉมใหม่ ที่มี7คุณประโยชน์ เพื่อหลากหลายด้านของทุกคน ดื่มนมตราหมีโก ชีวิตของฉันผ่านโลกนี้มามากกว่าที่คุณจะคิดได้นะ คุณโกหกฉันไม่ได้
ทำไมผมต้องโกหกคุณพิงค์ด้วยล่ะครับ
คุณรักฉัน
ไป โอเคครับพี่ตรงนั้นนะปั๊บแดกยาแล้วครับ พร้อมแล้ว เดี๋ยวครับไปครับ เขาสู้อยู่ตรงนั้นครับตอนนี้ โอ้ยคนน้องครับ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเล่นเป็นว่ะ โอ้ โอ้โห สกายวอ7
กว่าผมจะได้ในสิ่ง
ครับแล้วมันสกายวอ7ครับ น่าจะได้นะ เป็นที่ผมว่า เอา เล่นนี้เลยเหรอ เราไปสกายวอที่มัน นั่น มีหนึ่งคน
3 มิถุนายนนี้ทุกวันเสาร์ 18:20 น.โทรเลย
ครับฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเคโอเค15 นาที โอเคเราเปิดกล่องรอ เราต้องสนใจแล้วนะ โอเคที่ก่อนที่ก็ยังดีนะครับ
Miss Grand Thailand 2017 เราจัด 8 กรกฎาคมนี้ทางช่อง 7 สี
คุยกันนะครับ
สนับสนุนโดย
บอลเป็นไหน
โบราณตราคุณสำริด
โอเคเดี๋ยวเราจะมาฟัดบิดให้ดูกันนะ
คุณผู้ชมคะวันนี้คุณเจษฎานะคะพาขึ้นเหนือไปสัมผัสวิถีชีวิตคนเก็บชาป่าที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นชาโบราณอายุเก่าแก่กว่า100ปีนะคะกว่าจะได้แต่ละยอดไม่ง่ายเลยค่ะต้องนั่งด้นขึ้นไปเก็บอยู่บนเขาสูง
ชิป เจ็บป่าแล้ว บิดเกิน
ติดตามในเจษฎาจัดมากันค่ะ
บิดเกินเหรอ โอเค ได้ว่ะ เพื่อนเราจะเอาไหนเพื่อน เอาตรงกลางใช่ไหมเพื่อนได้
กว่าจะได้ชากลิ่นหอมๆรสชาติสุดพิเศษแบบนี้ขอบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
อีกแล้ว
ยิ่งเป็นชาป่าชาโบราณอายุเก่าแก่กว่า100 ปีด้วยแล้ว วันนี้คุณผู้ชมยิ่งห้ามพลาดนะครับ
รอนาน
เจษฎาจัดมาจะพาขึ้นไปสัมผัสวิถีคนเก็บชาป่าบนดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวเราออกไปก่อน
การเดินทางก็ต้องอาศัยความชำนาญและรถขับเคลื่อน4ล้อลงไปอยู่จากบนยอดดอยนะครับ
ไม่ใช่เรามาเข้าใหม่นะ
ความสูงเฉลี่ย 1,000 ถึง 1,500 เมตร จากระดับทะเลปานกลางทำให้ชาที่นี่ไม่เหมือนกับชาที่อื่น
โอเคไป
วันนี้ผมขอสวมบทคนเก็บชาร่วมกับชาวเขาเผ่าลาหูหรือมูเซอร์
ครับมาโอ้โห
แปลงชาส่วนใหญ่อยู่กันตามไหล่เขาทางลาดชัน
คนเลยครับ 5 4
ไม่ก็ขึ้นแซมใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าทึบ ถ้ามองจากมุมสูงจะเห็นต้นชาอัสสัมสีเขียวสดอยู่กลางป่า ด้วยสภาพภูมิประเทศบวกกับสภาพอากาศแถมเป็นแหล่งต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ทำให้กลายเป็นแหล่งปลูกชาชั้นดีนะครับ ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะจะเก็บยอดชาหรือที่เรียกว่าชาต้นฤดู คือหลังเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายน
เราต้องเอาไอ้พวกดาบไปด้วย
การเก็บก็ต้องพิถีพิถันเลือกยอดชาอ่อนใบที่
โอ้โห
1-3 เท่านั้น ถ้าแก่กว่านี้ไม่เหมาะนะครับ ใบ 1 ใบ 2ใบ 3 แบบนี้กลิ่นก็ได้ฮะ
มันต้องการชุดป่ะ แต่ว่า
ยังไม่ค่อยได้กลิ่น แต่กลิ่นเริ่ม
โอเค เรามาชุดหนึ่งก่อนปึ๊บปึ๊บ
นี่มันก็
คลิปนี้นะครับฟัดบีดขาด
ผมมา ฝาด การเก็บต้องทำแข่งกับเวลาด้วยแต่ละคนเร่งมือเก็บรวบรวมให้ได้มากที่สุดเพื่อนำไปส่งที่โรงเก็บชาให้ทันภายใน
อะไรอะไรอะไร อะไร
2 ชั่วโมงก่อนชาเฉาแดด
นี่ไปไหน
ก่อนหน้านี้ชาป่าดอยสะเก็ดยังไม่เป็นที่รู้จักนะครับต้นชา หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าต้นเมี่ยง ต้องปีนขึ้นมาเก็บกันแบบนี้ ใบอ่อนเขาเอาไปทำใบชา ส่วนใบแก่นำไปทำเป็นเมี่ยงนะครับ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว ขอชิมดูหน่อย ว่ายอดชาจะสุดยอดขนาดไหน วันนี้เรามาเก็บยอดชา นี่เป็นชาไทยไอยชาโบราณเนาะเนี่ย ยอดได้ครับ ลองไหม ลองนะ
โอเค เรารีบเก็บตรงนั้นนะเราไปที่เกาะเราอะ
ขมขมฝาดฝาด แต่ว่าถ้าเก็บแบบนี้ก็
โอเครีบเก็บครับรีบเก็บครับ
จะแพงหน่อยนะ
มีอะไรเอาไปให้หมดครับ
ชิมยอดใบดูแล้ว ลองใบแก่
ไม่ต้องหมดแล้วนะ
เมี่ยงดูบ้าง ชาวบ้านที่นี่นำมานึ่งไฟ มัดรวมหมักให้เข้าที่เป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคเหนือ
เดี๋ยววะ มา คลิปแล้วว่ะ
รสชาติเป็นยังไงล่ะครับ บอกเลยนะครับว่าปลาแรมปลาแรมนะครับ
คนมาแล้วว่ะ อุ้ยชิบ
มันรสชาติแบบ เปรี้ยว
โอ้โห พีเตอร์ว่ะ
ใส่เกลือ บอกไม่ถูกรสชาติแบบ
โอ้ ย
แต่เนื่องจากการเก็บเมี่ยงขายได้ราคาน้อยกลุ่มผู้ปลูกชาดอยสะเก็ดจึงมีแนวคิดฟื้นวิถีชาป่านี้ขึ้นมา
ไม่โดนไม่โดน
เพราะเห็นว่ายอดชาที่ได้เป็นวัตถุดิบชั้นดี แถมมีปลูกในพื้นที่อยู่แล้วนับพันไร่
โอ้
แต่คราวนี้พัฒนากรรมวิธีการผลิตจากวิธีเดิมๆแบบชาวบ้านให้ทันสมัย
เชี่ย ตายไปแล้ว
สะอาดได้มาตรฐานมากขึ้น ที่สำคัญสร้างอาชีพรายได้ให้กับชาวบ้านได้อีกทางด้วย
ไป
มันอยู่คู่กับป่ามาด้วยครับนะครับ เราก็ไม่ได้เป็นลุกล้ำป่าไม่ลุกล้ำอะไรมันอยู่มาเป็นร้อยๆปีแล้ว
ไปหาไอ้นี่ ลองเล่นเลย
นะครับก็
วิธีที่ 32พันไปนะครับ
เราก็ดูแลป่าด้วยแล้วก็ หาผลประโยชน์จากมันไปด้วย
โอเคเราจะปิดคลิปแล้วนะ
ครับเราเลี้ยงชุมชนแล้วก็ต่อไปก็จะรับคงจะรับซื้อของชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวตีน้ำซุปก่อน
ที่อยู่บริเวณรอบๆนั้น
อนาคตนอกจากจะได้ชิมชาป่าฝีมือคนไทยนะครับยังต่อยอดส่งขายไปต่างประเทศด้วย
โอเค
ใครสนใจหาโอกาสแวะมาที่ดอยสะเก็ด
ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ KK Yesterday นะครับอย่าลืมร้อนในนะครับ
ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติสวยๆให้เช็คอินกันด้วย
และอย่าลืมไปติดตาม
ดุสิตแป๊ะสกุลถ่าย
Baby Poi TV Play นะครับก็เขาก็มียอดซับประมาณ
ภาพเจษฎาจัดมา สวัสดีครับ
3-4 นี่แหละ แต่ผมก็มี 5 6 7 เพราะว่าเพื่อนผมก็จะติดตามนะครับ
มาถึงเพชรหอมสงสัยนะคะวันนี้ไปแถวแถวมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีเรื่องอะไรให้สงสัยตามคุณเพชรหอมไปชมค่ะ
ก็ใครยังไม่รู้ช่องผมนะครับผมก็จะขอแนะนำอีกทีนะครับ ให้คุณนะไปติดตาม Baby Poi TV นะครับ ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ ลิงก์ ไปที่คลิปนะครับที่เขาไปดูบ้านล้างนะครับ เห็นข้างล่างนะครับ เห็นจะมีรูปผมgamegamergotv นะครับ แล้วเราไปกดดูรูปเลยนะ มันจะมีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามและกดกระทืบไลค์